ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
หนึ่งเขาจะครับบ้านเฮาเหล่าล้อหนึ่งเขากินครับเนี่ย หนึ่งไส้หัวกินนี่นะครับหนึ่งข้าวเหนียวครับ หนึ่งข้าวเหนียวกินครับปิ้งปลาเค็งครับเดี๋ยวก็นั่งหนึ่งเขาอยู่ครับนี่ครับ มันก็หนึ่งครับไอ้ม้วนม้วนขึ้นนะครับ เขาครับหนึ่งข้าวเหนียวครับ หนึ่งแบบบ้านๆนี่ครับใส่เตาใส่ฟืนนะครับหนึ่งครับมันจังแซ่บจังเป็นใจกินครับบ่เคยใส่แก๊ส หนึ่งครับ นี่ครับดังไฟครับใส่ฟืนดังนะครับนี่ หนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับนี่มาครับมาหนึ่งข้าวเหนียวครับ บ้านอร่อยๆหนึ่งข้าวเหนียวกินครับหนึ่งข้าวเหนียวที่กินกับปิ้งปลาเค็งครับปลาเค็งไปหน้าได้ไปเค็งมาหาหกโตครับ ไปหน้าครับได้ปลาเค็งมา แล้วเดี๋ยวมาปิ้งถ้าเกียร์ปิ้งกินครับ กินกับข้าวเหนียวเดี๋ยวกำลังหนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับนี่ หนึ่งข้าวเหนียวกำลังไอขึ้นอยู่ครับว่าท่านสู่ดอกครับว่าท่านหอมมันก็หนึ่งครับ หนึ่งข้าวเหนียวกินครับใส่ฟืนครับนี่ ดังฟืนครับว่าได้ใส่แก๊สหนึ่งครับหนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับเดี๋ยวข้าวเหนียวสุกแล้วจะที่ปิ้งปลาเค็งครับ วันนี้บ้านเรารอไปยามกบอยู่ ทุ่งนาครับ มาได้ห้าหกโตคือเก่าครับ ได้มาพาหนึ่งครับ เมื่อนี้บ้านเฮาเรารอได้กบมาก็เลยที่มาหนึ่งครับ กำลังเตรียมครับนี่ครับกบอยู่ในหม้อหม้อซึ่งครับเตรียมหนึ่งกบครับ วันนี้บ้านเฮาเรารอเห็นหนึ่งกบกินครับไปให้ไปหน้าไปยามกบอยู่ทุ่งนามาได้มาซ้ำนี้ล่ะครับ เลยที่มาเห็นหนึ่งกินครับมื้อนี้ หนึ่งใส่ใบตะไคร้ไว้ครับ หนึ่งใส่ดอกแก้ครับตอนนี้หนึ่งกบให้มันสุกก่อน จะเดี๋ยวดอกแก้มาใส่ครับ บ้านเฮาเรารอได้กบมาครับก็เลยที่มาเห็นหนึ่งกบกินครับมื้อนี้มามาครับ เดี๋ยวหนึ่งก้อนครับว่าท่านได้สุกง่ายดอกครับกบต้องใช้เวลาหนึ่งโดนๆครับ เตรียมไว้ก่อนครับเตรียมกันหนึ่งครับนี่ครับ ได้กบมาห้าหกตัวก็เลยที่หนึ่งกินครับ บ้านเฮาเรารอเห็นหนึ่งกบกินครับมื้อนี้ครับ ครับหมอซึ่งหมอหนึ่งกบครับ กำลังหนึ่งกบอยู่ครับตอนนี้บ้านเฮาเรารอกำลังหนึ่งกบอยู่เด้อครับมันใส่หมอซึ่งไว้ครับนี่ บ่ทันสู้หรอกครับโดนอยู่หนึ่งกบครับหนึ่งกบใส่ซึ่งไว้ครับได้กบไปไปหน้ามาเลยได้ได้กบมาหาหกตัวครับมาเลยมาหนึ่งกินครับหนึ่งใส่ดอกแก้ตอนนี้กำลังหนึ่งกบอยู่ครับลอยจะน้อยจะเดือดดอกแก้ใส่ครับ หนึ่งกบครับเอาดอกแค่ใส่แล้วครับวันนี้ กองแซ่ครับหนึ่งกบใส่ดอกแค่ครับบ้านเรารอเห็นหนึ่งกบกินครับตอนนี้กบมันใกล้สุกแล้ว ก็เลยเอาดอกแค่มาใส่ครับ หนึ่งกบใส่ดอกแค่ด้วยครับมื้อนี้บ้านเรารอเรารอ ได้กบมาก็ได้มาหนึ่งกินครับหนึ่งใส่ดอกแค่ครับเดี๋ยวหนึ่งอีกจังน้อยครับให้ดอกแค่เปื่อยให้ดอกแค่สุก กบมันก็จะสุกพอดีครับ ก็เลยหนึ่งกบกินครับมื้อนี้มาเด้อครับมากินหนึ่งกบกับบ้านเรารอๆครับ ไม่พริกดิบครับ ขวาหอมแห้งเพียวขวา กระเทียมแห้งขวาพริกสดครับตอนนี้ขวามาพริกสดกันครับที่ตำแก้วกินคำหนึ่งกบครับ ตอนนั้นรอๆที่ เห็ดหนึ่งกบกินก็ได้ที่ตำแก้วครับ ตอนนี้ขวาพริกสดก่อนครับขวาใส่กระทะครับตะกี้ตะก่อนก็ใช้วิธีเอาไม่เสียบแล้วกี้ครับตัวนี้ครับ เร็วๆทันใจครับขวาใส่กระทะครับตอนนี้ขวาพริกสดก่อนครับ เดี๋ยวจากน้อยจะตีขวาหอมแห้งกระเทียมแห้งใส่ครับแล้วก็ตำแก้ว กินกับหนึ่งกบครับตอนนี้เราขวามือพริกก่อนเด้อครับ ก็หอมแห้งกระเทียมแห้งครับขวาแล้วครับนี่จะได้ไปตำใส่มือพริก ที่ขวาเมื่อกี้ครับตำแก้วกินคำหนึ่งกบครับมาครับเดี๋ยวไปตำแก้วกันเด้อครับขวาหอมแห้งกระเทียมแห้งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไไปตำใส่มือพริกครับ กินคำหนึ่งกบแซ่บๆครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย